ในที่สุดก็จบลงไปกันแล้วกับ The Game Awards 2024 ที่จบลงด้วยความ
And the game of the year is Astrobot!
จะเรียกว่าคืนความสุขให้กับเหล่าเกมเมอร์ได้ไหม ก็คงเรียกได้ไม่อย่างเต็มปาก แต่ถ้าถามว่ามันจะจบลงด้วยความสงบสุขที่มากกว่านี้ได้ไหม Maybe กับข่าวลือของชายผู้นั้น ชายที่แฝงตัวอยู่ในความมืดมาเกือบ 20 กว่าปี ณ วันนี้เขาก็ยังไม่โผล่หน้ามาเหมือนเดิม กับเกมที่เปิดตัวมาใหม่หลายเกม บางเกมมันก็ทำให้เรามีความสุข แต่บางเกมมันก็กลับทำให้ใครบางคนรู้สึกทุกข์ใจซะอย่างนั้น แต่สิ่งที่ทำให้เราเหล่าชายฉกรรจ์นั้นรู้สึกฉงนใจมากที่สุดคงจะเป็นเกมเกมนั้นที่ก้าวขึ้นมารับรางวัล Game of the Year อย่างภาคภูมิ พร้อมกับแจกรอยยิ้มอันสดใสให้กับคนทั่วฮอลล์ใช่แล้วมันมีเกมที่ทำให้เหล่าชายฉกรรจ์อย่างเรารู้สึกฉงนใจเป็นอย่างที่สุด ว่ามันสมควรได้จริงๆใช่ไหม มันสมควรได้จริงๆใช่ไหม นั่นก็คือเกม Mario but in PlayStation ถ้าจะถามว่าไอเกมก๊อป Mario เกมนี้มันสมควรได้ Game of the Year ในปีนี้ไหม คำตอบสั้นๆที่ผมจะตอบในคลิปนี้ก็คือ ใช่ครับ Astrobot สมควรแล้วที่จะได้ Game of the Year เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อน แค่คำพูดคำเดียวมันคงไม่สามารถอธิบายอะไรทุกอย่างได้ เพราะฉะนั้น first thing we have to do เนี่ย เราต้องมาเริ่มวิเคราะห์กันก่อนว่าทำไม Astrobot มันถึงได้ Game of the Year ในปีนี้ So we have to open Metacritic ออกมาดูก่อนว่า Astrobot มันได้คะแนนเท่าไหร่ ไหนดูซิ เฮ้ย มันได้เยอะขนาดนี้เลยวะ เอ้ยเดี๋ยวไปดู Black Myth Wukong ดิ เออ Black Myth Wukong เฮ้ย มึงได้คะแนนแค่นี้มึงติด Game of the Year ได้ไงวะแน่นอนอยู่แล้วว่า Game of the Year มันไม่ได้ตัดสินว่าเกมไหนได้คะแนนจาก Metacritic เยอะที่สุด เพราะ Metacritic ก็ถือว่าเป็นสื่อรีวิวเกมเจ้าหนึ่งเช่นกัน แล้วถ้าถามว่าใครเป็นคนโหวต Game of the Year ในปีนั้นๆล่ะ 90%คือสัดส่วนของการโหวต Game of the Year ระหว่างสื่อและผู้เล่นที่มีเพียงแค่ 10%เท่านั้น ซึ่งถ้าถามว่ามันเป็นธรรมไหมก็คงไม่ แต่ถ้าถามว่ามันเป็นเรื่องที่แย่ไหม ก็คงไม่อีกเช่นกัน เพราะเกมที่สื่อเลือกให้มาเป็น Game of the Year ในแต่ละปี ส่วนมากมันก็ค่อนข้างที่จะน่าพอใจสำหรับชาวเกมเมอร์ส่วนใหญ่ แต่มันคงจะไม่ใช่กับเกมนี้ และในปีนี้ เพราะฉะนั้นเราคงต้องไปดูที่ตัวเกมแล้วล่ะ ว่ามันดีถึงขนาดที่จะเป็น Game of the Year ในปีนี้ได้จริงๆหรอ Astrobot เนี่ยนะ เกมที่ก่อนหน้านั้นออกมาเป็นเกมทดลองจอยของ PS5 เนี่ยนะ จะได้ Game of the Year ผมเชื่อเลยว่าใครหลายๆ คนน่าจะคิดในใจแบบนี้ แต่นั่นมาเป็นอดีต Astro Playroom มันไม่ใช่ Astrobot และเราต้องตัดสิน Astrobot จากตัวเกม Astrobot อย่างเดียวเท่านั้น เราจะถามว่า Astrobot มันเป็นเกมที่ดีไหม ก็ดี ระดับหนึ่งคือผมไม่ค่อยอยากจะพูดตรงๆสักเท่าไหร่เพราะมันไม่ใช่แนวผม
เฮ้ยไม่ดีก็บอกไม่ดีสิวะ
แต่มันมีข้อได้เปรียบอยู่ข้อหนึ่งแน่ๆนั่นก็คือมันเข้าถึงได้ทุกคนและมันไม่ woke ซึ่งนั่นก็ถือว่านับเป็นหนึ่งข้อที่เราสามารถพอจะให้เกียรติ Astro Bot ได้ อีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นเกมผจญภัยที่เหมือนกับมาริโอเพราะถ้าเรากางชื่อของ Game of the Year ในอดีตมาดู เราก็จะค้นพบว่ามาริโอก็เคยอยู่ในรายชื่อเข้าชิง Game of the Year เหมือนกัน แต่ในปีนั้นไม่ได้ เพราะอะไรเหรอ <laughs> และผมขอพูดตามตรงเลยว่าถ้าปีนั้นไม่มีเกมแฝดคนละฝาอย่าง Breath of the Wild ผมเชื่อเลยว่า Mario Odyssey ยังไงก็ได้ Game of the Year ในปี 2017 และผมโคตรจะมั่นใจ 100%เลย ว่าต้องมีคนเอาไปเทียบระหว่าง Mario กับ Astro Bot แน่ๆ
Hello there.
และเชื่อเลยว่าถ้ายิ่งเทียบ ทุกคนจะยิ่งสงสัยและยิ่งฉงนใจยิ่งไปอีกว่า Astro Bot มันได้ได้ยังไงวะ ทั้งการออกแบบตัวละคร Mario โอ้โห ยังต้องพูดถึงนี่หรอ กับ เจ้าตัวบอท อะไรไม่รู้อะ
Hello there.
ที่มันก็มีเพื่อนหน้าตาเหมือนมันน่ะ แต่เรื่องฟีเจอร์การใช้จอเนี่ยยังไงก็ต้องยกให้กับ Astro Bot จริงๆ เพราะจากที่ผมเล่นเนี่ยผมบอกได้เลยว่า ถึงแม้ว่าคุณอาจจะไม่ชอบ แต่ your kids gonna love it เพราะฉะนั้นขั้นแรกผมสามารถพูดได้อย่างเต็มปากเลยว่า Astro Bot มีดีมากเพียงพอที่จะมาเข้าชิง Game of the Year ในปีนี้ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้เราต้องมานั่งกางดูเกมอื่นๆที่เข้าชิงในปีนี้เหมือนกัน เริ่มแรกเลย Balatro พวกคุณคิดว่าเกมนี้มันจะได้ Game of the Year หรอ ไม่ เพราะฉะนั้นผมปัดตกไปได้เลย มากันที่เกมต่อมาอย่าง Elden Ring Shadow of the Erdtree เกมนี้ผมพูดเลย ถ้าได้ Game of the Year ขึ้นมาดราม่ากว่า Astro Bot อีก เพราะว่ามันไม่ใช่เกมด้วยซ้ำแต่มันคือ DLC โอเคว่ามันเป็น DLC ที่ดีไหม มันดีโคตรๆแต่มันคือ DLC เพราะฉะนั้นเราจะปัดตกไปเช่นกัน เกมที่ 3 Final Fantasy 7 Rebirth ผมบอกเลยว่าเกมนี้ก็อยู่ในกรณีเดียวกันกับ Elden Ring เพียงแต่ว่ามันเปลี่ยนจาก DLC เป็นรีเมคแค่นั้นเอง Metaphor ReFantazio โอเค อันเนี้ยตึงจริง ทางการออกแบบในเรื่องงาน art style รวมไปถึงเพลง รวมไปถึงองค์ประกอบของ JRPG ต่างๆ ผมบอกได้เลยว่า ReFantazio นี่แหละ เป็นเกมแรกที่จะได้ Game of the Year ขึ้นมา เชื่อเถอะว่าจะไม่มีคนด่าเลย แต่ผมพูดตามตรงเลย การที่คุณจะสามารถทำเกม JRPG สักเกม ให้ก้าวขึ้นไปได้รับ Game of the Year ได้เนี่ย พูดตามตรงว่ามันก็คงเป็นเรื่องที่ยากมากๆเช่นกัน เพราะฉะนั้นเราจะไปที่เกมต่อไปอย่าง Black Myth Wukong เกมนี้แหละ เกมนี้แหละ โดนข้อครหาเยอะที่สุดแล้ว ว่าทำไมถึงไม่ได้ Game of the Year ในปีนี้ ทั้งภาพกราฟิกที่โคตรจะสวยงาม การหยิบยกเรื่องราวไซอิ๋วที่ออกมาเล่าได้อย่างค้อน้ำตา บวกกับการต่อสู้สุดเร้าใจ ทำไมวะ ทำไมมันไม่ได้ Game of the Year วะเฮ้ย ก็เพราะว่าจีนมีคนทำไง เออ และสื่อไม่ชอบด้วย ใช่ครับ สื่อฝั่งทางตะวันตกดูจะไม่ค่อยพอใจกับเกมนี้สักเท่าไหร่ คะแนน Metacritic ถึงได้ออกมาได้เท่านี้ แล้วถ้าเกิด Black Myth Wukong ได้ Game of the Year ขึ้นมา เกมนี้จะกลายเป็น Game of the Year ที่ได้คะแนนต่ำที่สุดของ Metacritic เท่าที่เคยมีมา เพราะว่าพวกสื่อคงจะกุมขมับอยู่ไม่น้อยเลย ถ้าหาก Black Myth Wukong ได้ Game of the Year ขึ้นมาจริง ๆ ซึ่งจะถามว่ามันเป็นการอคติของสื่อไหม Maybe เพราะฉะนั้นจากรายชื่อเกมทั้งหมดเท่าที่ผมเอ่ยมาเนี่ย ผมเชื่อว่าสื่อหลาย ๆ เจ้าคงนั่งมองตากัน แล้วก็คิดแล้วแหละ ว่าจะเลือกจิ้มไปยัง Astro Bot นี่แหละ เป็นทางเลือกที่ safe ที่สุดสำหรับทุก ๆ ฝ่าย เพราะเอาจริงๆเชื่อว่าเกมแบบ Astro Bot จะไม่เคยได้รับรางวัล Game of the Year เลย ตัวอย่างที่ใกล้เคียงที่สุดก็คงจะเป็น It Takes Two ที่ก็ปาดหน้าเค้ก Resident Evil 8 ไปกินแบบอิ่มๆ และปู่นินที่ได้เห็นเกม Astro Bot ได้รางวัล Game of the Year ก่อน Mario ก็คงลงไปนอนร้องไห้ฟูมฟายในกองเงินกองทองของตัวเองนั่นแหละ แต่ผมเชื่อว่าการที่ Astro Bot มันมีปัญหาเนี่ย มันก็จะมีปัญหากับแค่เหล่าเกมเมอร์ชายฉกรรจ์อย่างพวกเรานี่แหละครับ เพราะว่าพวกเราเป็นวัยที่กำลังมีปากมีเสียงมากที่สุด และพยายามที่จะหาเกมอะไรที่เล่นแล้วรู้สึกว่าทำให้ตัวเองเนี่ยมันแข็งแกร่งขึ้น นั่นจึงทำให้พอเป็นเกมที่มันดูเด็กๆ แต่ราคาไม่เด็กนะจ๊ะปาดหน้าเค้กขึ้นมารับรางวัลเกมที่ดีที่สุดของปี ที่ทุกคนควรที่จะหามันมาเล่นเนี่ย มันก็ทำให้รู้สึก กระอักกระอ่วนอยู่นิดๆละมั้ง แต่สำหรับในสายตาของสื่อ ถ้าถามว่า Astro Bot สมควรที่จะได้ Game of the Year ไหม พวกเขาก็พร้อมใจที่จะพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า สมควรแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดยังไงกับ Astro Bot ก็สามารถคอมเมนต์ไปได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้นะครับ คุณคิดว่า Astro Bot สมควรได้ไหม หรือจริงๆแล้ว Black Myth Wukong กำลังถูกปล้นรางวัลนี้อยู่ สุดท้ายเรื่องนี้ก็สอนให้เรารู้ว่า เอาจริงๆนะ อย่าไปสนใจรางวัลพวกนี้มากเลย เล่นเกมให้มีความสุขก็พอแล้วครับ เจอกันคลิปหน้า รักนะจุ๊บๆ
Nothing can prepare you for that. Thank you so much.
Hello there.